คนลาวจะมาเรียนที่ไทย เรียนหลักสูตรระยะสั้น เรียนได้ไหม ค่าใช้จ่ายเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะพาตามไปดูนะครับ ติดตามกันไปนะฮะ อาจารย์สวัสดีครับ พาหลานมาสมัคร นะครับอาจารย์สวัสดีครับเพื่อนๆช่องเลาะไปทั่ว By ตุ๋งน้ำโสมวันนี้ อ่ะเดี๋ยวผมจะพา เพื่อนๆไปดูว่าคนลาวมาเรียนที่ไทย จะยากจะง่ายหรือจะได้ไหมอ่าพอดีผมมีหลานนะครับมาจากเวียงจันทน์นะครับพอดีเป็นลูกพี่ชายจริงๆก็ไม่ใช่พี่ชายแท้ๆหรอกเป็นพี่ชายที่นับถือกันนะครับที่อยู่ที่เวียงจันทน์ผมเคยไปเล่นดนตรีนะครับนะ อันนี้ก็เขาก็เลยฝากให้หาที่เรียนให้ลูกชายนะครับอ่าพอดีลูกชายเพิ่งจบ จบมัธยมปลายที่เวียงจันทน์ที่ลาวนะครับก็จะมาเรียนที่ไทยเดี๋ยวจะพาไปดูว่าอ่าจะไปสมัครเรียนนะครับจะพาหลานนี่ไปสมัครเรียน อ่าสารพัดช่างนะเรียนดนตรีนะครับ เป็นหลักสูตรระยะสั้นสามเดือนนะครับนะคือเรียนสามเดือนได้แค่ใบประกาศนะครับไม่ใช่ไม่ได้ใบวุฒิ อ่าวุฒิบัตรใดๆนะครับเป็นแค่ใบประกาศ เป็นวิชาดนตรีนะครับเดี๋ยวจะพาน้องอเล็กนะครับตอนนี้ผมอยู่กับน้องอเล็กนะครับแน่อเล็ก หลานชายสุดหล่อนะครับมาจากเวียงจันทน์ อ่ะเดี๋ยวไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆตามไปดูนะอ่า ว่าวิธีการสมัครหรือ การรับ นักเรียนจาก ลาว นะ จะเป็นยังไงจะใช้หลักฐานอะไรยังไงนะติดตามกันไปนะครับไปกันครับ ไปกันแล้วครับเพื่อนๆวันนี้ไปด้วยมอเตอร์ไซค์ เดี๋ยวพาหลานอเล็ก ไปสารพัดช่างนะเดี๋ยวไปสมัครเรียน ถึงแล้วนะครับ วิทยาลัยสารพัดช่างอุดรธานี คนลาวมาเรียนวิทยาลัยสารพัดช่างอุดรธานีได้หรือไม่
จุดรับสมัครตรงนี้นะ
เดี๋ยวจะพาตามไปดูกันนะฮะ ฝากเพื่อนๆติดตามครับ อาจารย์สวัสดีครับ พาหลานมาสมัคร นะครับอาจารย์
ไฟดับ
ไฟดับเหรอครับอ๋ออ๋อพอดีไฟ ไฟฟ้าดับด้วย
ก็มีไปสมัครเนี่ยอะไรมันไฟดับ
แล้วไฟดับแล้วจะสอนยังไงอาจารย์ทีนี้
ก็ไม่ต้องไม่ต้องใช้ไฟ
สอนได้ <laughs>
สอนแบบไม่ใช้ไฟ
ใช้เสียงสดเลยนะ
เออ เออมีด้วย
ตอนนี้หลักฐานก็ ต้องใช้พาสปอร์ตนะครับพาสปอร์ตแล้วก็
พาสปอร์ตนี่นี่ดูตรงนี้ คนต่างด้าว
เนี่ย
หมายเหตุคนซึ่งเป็นไม่มีสัญชาติไทย
อ๋อ คนที่ไม่มีสัญชาติไทยต้องชำระค่าเรียนหลักสูตร ปกติชั่วโมงละสามสิบบวกค่าสมัครสิบบาทและชำระค่าเรียนหลักสูตร พิเศษเพิ่มเป็นสองเท่า จากค่าเรียนตามประกาศรับสมัครนักศึกษาหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นนะฮะ อ่ะอันนี้มีพาสปอร์ตกับอะไรกับบัตรบ่ครับอาจารย์
บัตร
อ๋อครับ
บัตรลาว ข้างหน้าก็ได้ ไฟมันดับ
ต้องมาถ่ายเอกสารใช่ไหมอาจารย์
เออไทยเอกสารตรงนี้ข้างหน้า
อ๋อ
หน้าประตู
ครับ ถ่ายเอกสารหน่อยครับ <coughs> ถ่ายเอกสารเอา เอายังละ หกใบรถถ่ายกับไปสพาสปอร์ตหน้าหลังครับ อันนี้
ข้างในมีนั่นเลย
บัตรอยู่ไหนอ่ะ
บัตรอยู่ใน
อันนี้เออถ่ายบัตรนำครับ
หมายถึงถ่ายได้หนานี่แม่นบ่
อันนี้อันนี้แมนครับ
เอาจักใบนะ
<coughs> เอาหกใบก็ได้ครับ
ถ่ายดำแม่นบ่
ได้แมน อันนี้ถ่ายสำเนาบัตรกัน อ่ะเก็บไว้ ครับเอกสารที่ใช้ก็มี สำเนาบัตรนะครับแล้วก็สำเนาพาสปอร์ต แค่นั้นเองนะครับ
นี่ค่าสมัครคูณสาม
แล้วก็เออใช่แล้วก็ ค่าเรียนของค่าเป็น ต่างชาตินี่คนลาวเท่าไหร่กันอาจารย์สาม สามเท่า
สามสิบบาทชั่วโมงละสามสิบบาท
ชั่วโมงชั่วโมงละสามสิบบาท
เออ เขียนไปสมัครให้ครบ
เอา กรอกใบสมัครมาจะเขียนให้สมัคร ก็คือชั่วโมงละเท่าไหร่นะอาจารย์ร้อยห้าสิบ
ชั่วโมงละห้าสามสิบบาท
ชั่วโมงละสามสิบบาทเนาะของ
ร้อยห้าสิบชั่วโมงแล้วก็
ร้อยห้าสิบชั่วโมง
ค่าซิมค่าสมัครสิบบาท
ร้อยห้าสิบชั่วโมงก็คือสามเดือนใช่ไหมอาจารย์
สามเดือน
ร้อยห้าสิบชั่วโมง
น่าจะสองเดือนครึ่ง
สองเดือนครึ่งประมาณ สี่พันห้าบวกค่าสมัครอีกสิบบาทนะครับสี่พันห้าร้อยสิบบาท อ่า อันนี้คือเป็นเรทของ คนลาวต่างชาติ แต่ถ้าถ้าเป็นคนไทยชั่วโมงเท่าไหร่นะเมื่อกี้
ชั่วโมงละสองบาท
สองบาท สองบาท
ชั่วโมงละเออสองบาท
สองบาทโอ้โห
แต่ก่อน
<laughs> คนไทยชั่วโมงละสองบาทก็ต้องเข้าใจเพราะว่า ต้องเป็นการเสียเสียภาษีด้วย
แต่ก่อน
<laughs> หรือเปล่าอาจารย์มันเป็นมันเป็นเขาคิดคำนวณเป็นภาษีใช่ไหมครับเหมือนเหมือน
ใช่ มันเป็น
เหมือนเหมือนการเสียเสียภาษีเพราะว่าคนไทยเรามันเสียภาษีอยู่แล้ว
ของ ใช่มันเป็นของ
ของรัฐ
ของรัฐ
ครับอืมเหมือนเหมือนเหมือนเข้ามาอย่างนี้ก็คือเหมือนบวกภาษีเข้าไปในในตัวนั้นแล้วอ๋อประมาณนี้
เพราะว่าเราไม่ได้เป็น
นะฮะ
ค่อยๆเขียนไม่ต้องกดแรง ให้มันแห้งก่อนก็ได้มันยังไม่แห้งก็
เออมันมันมันเป็นลิควิด
ได้
อันนี้
อย่ากดแรง
เอ่อเจอปัญหาเรื่องเขียนชื่อ
ค่อยๆนิ่ง
<laughs> สะกดชื่อนะตัวนี้ อะไร เพราะว่าคำสะกดมันไม่เหมือนกัน
ๆครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
เงิน แผนกการเงินกันนะครับการเงินตรงนี้ชำระตังค์หน่อยครับ สี่พันห้าร้อยสิบบาท เพื่อนๆตอนนี้ก็คือสมัครเสร็จละเดี๋ยวอเล็ก เดี๋ยวเดี๋ยว ชั้นสี่อาคารไหนอ่ะ ดนตรีอาคารไหนครับอาคารฝั่งนู้นหรือเปล่าครับ คือสมัครแล้วเรียนเลยนะครับตอนนี้ <laughs> สมัครเสร็จเรียนเลย มาตรฐานนะครับ คือจริงๆ จริงๆเพื่อนเขาเรียนไปแล้วตั้งแต่วันที่เจ็ดนะครับ เพื่อนเขาเรียนไปแล้วตั้งแต่วันที่เจ็ด ทีนี้ก็มาสมัครที่หลังนะครับแต่ว่าก็ยังรับได้อยู่นะครับนะ ยังพอมีเหลือ อ่า ว่างนะครับนะก็คือสมัครได้นะครับ สมัครเสร็จก็เรียนเลยนะฮะ ไปอาคารเรียน เป็นหลักสูตรระยะสั้น อันนี้มีสอนตัดผมด้วยนะครับ หลักสูตรระยะสั้นเหมือนกันสำหรับ เพื่อนทาง ลาวทางเวียงจันทร์อยากมาเรียนนะครับมาเรียนได้นะครับนะฮะ เมื่อสักครู่นี้ก็รายละเอียดก็ไม่มีอะไรมากพาสปอร์ต กับ บัตรประชาชนนะครับ แต่อาจจะ ที่ที่ค่าบำรุงการศึกษานะครับอาจจะสูงกว่าคนไทยนะครับเพราะว่าก็ยังว่านะครับก็เป็นภาษีนะครับ ก็บวกภาษีเรียบร้อยนะ วิชาดนตรีถ้าอเล็กเรียนเสร็จจบตรงนี้ ถ้า มันก็เป็นความรู้ติดตัวไปไม่ว่าล่ะอันดับแรกก็เป็นความรู้ให้เฮาได้วิชาดนตรีหลักการหลักวิชาการ พวกโน้ตสากอกสากลนี่ยังมันก็จะเรียนรู้กันอยู่ในนี้หมดเลยอาจารย์ก็จะสอนทั้งหมด อ่าส่วนจะไปสอบ เรียนราชภัฏเอกดนตรีก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอ่าว่า มันจะต้องมีขั้นตอนจังใดหรือสมัครเรียนได้บ่ อืมคนลาวเรียนได้บ่จังใดก็ตอนนี้ยังบ่รู้นะฮะเดี๋ยวเอาความรู้พื้นฐานตรงนี้ก่อนนะฮะ ความรู้พื้นฐานด้านดนตรีไว้ก่อนเดี๋ยวปีหน้า <coughs> จังว่ากันอีกที่ นะไป อาจารย์มาละจะขึ้นไปพร้อมอาจารย์เลย เดี๋ยวจะได้ส่งแค่นี้
ระเบิดใหญ่
อ่าไปตามอาจารย์ไป อาจารย์ผมลาแค่นี้นะครับอาจารย์ขอบคุณมากเดี๋ยววันหน้าอาจจะวันหน้าอาจจะขอ
เอามิงไปเยี่ยมชั้นสี่ป่ะ
ขึ้นไปเยี่ยมก่อนบ่
เออไปเยี่ยมก่อน
เออ เออโอเคโอเคขอบคุณครับ
ประชาสัมพันธ์
เออ
แผนกดนตรีชั้นสี่
ได้ได้เดี๋ยวเผื่ออันนี้อาจารย์ขออนุญาตได้อยู่ใช่ไหมครับถ่ายถ่ายคลิปถ่ายอะไร
ดนตรีดนตรีชั้นสูง
อ่าเพราะว่าเดี๋ยวจะไป
เออประชาสัมพันธ์
อ่าเผื่อมีคนลาวใช่ประชาสัมพันธ์เผื่อคนลาวอยากเห็นเห็นบรรยากาศเห็นนั่นละเผื่อเพื่อนเพื่อนเพื่อนอเล็กอยากตามมาเรียน
ส่วนมากรอบเช้ามีแต่ผู้ใหญ่มาเรียน
ตอนเช้าผู้ใหญ่อ๋อเพราะว่า
แล้วก็มีเด็ก
อ๋อ อันนี้เป็นแผนกเสริมสวยนะครับเนี่ยอันนี้แผนกเสริมสวยนะสำหรับ ท่านอยากมาเรียนเสริมสวยก็อยู่ ชั้นสองนะครับ
สวยๆตัด
เสริมสวยชั้นสองดนตรีเป็นคนชั้นสูงไหมอาจารย์
ดนตรีชั้นสูง
บุคคลชั้นสูงอ๋อชั้นสี่
ดนตรีต้องเรียนชั้นสูงถึงจะได้เรียน
อ้าว ดนตรีชั้นอันนี้แผนกเครื่องหนัง เครื่องหนังวิชาหัตถเวชกรรมไทย ช่างเสื้อสตรีนะครับ ชั้นสาม โอ้เหนื่อยเหมือนกันอาจารย์เดินทุกวันผมว่าอาจารย์แข็งแรงนะนี่ <laughs> เดิน โอ้ นี่ แผนกดนตรีอยู่ตรงนี้
สอนในดนตรีชั้นสูงอยู่
อ่าชั้นชั้นสูง ดนตรีอยู่ชั้นสี่เนี่ย คือท่านอาจารย์สมนึกนี่เป็นอาจารย์ที่สอนผมมาด้วยนะครับ
ดนตรีชั้นสูงมากเลย
นักดนตรีก็ต้องผ่าน ผ่านมืออาจารย์นะเนี่ย
เดี๋ยวนี้เขา
ยอด <laughs> นักดนตรีรุ่นเก่าๆ
รุ่นใหม่ไม่มี รุ่นใหม่เขาไม่เล่นดนตรี
<laughs> เออรุ่นเก่าๆต้องผ่านมืออาจารย์สมนึกครับ
เขาเล่นคอมเล่น
นี่บรรยากาศ บรรยากาศห้องเรียนดนตรีของ สารพัดช่างอุดรธานีนะครับ เพื่อนๆน้องๆเยาวชนลูกหลาน ที่จบอันนี้อันนี้คืออาจารย์คือเรารับรับสมัครเรียนนี่คือวุฒิอายุยังไงอาจารย์ ขั้นต่ำหรือว่ายังไง
สักมัธยมขึ้นมหนึ่งขึ้น
มหนึ่งขึ้นไป อ๋อ คือตั้งแต่ระดับมัธยมตั้งแต่มหนึ่ง อายุเท่ามหนึ่งเรียนมหนึ่งคือมาเรียนได้
ถ้าเด็กไปมันเด็กไปมันไม่ไหว
คือ ใช่ไหมครับประมาณมหนึ่งอันนี้บรรยากาศ
มี มีอันนี้ห้อง ห้องแสดงสดห้องแสดงสอบ
อ๋อ อันนี้คือเวลาสอบ
เออเวลาสอบ
เอ่อสอบปฏิบัติสอบอะไรอย่างนี้อันนี้ห้องเรียนแยก
มีห้องกีตาร์
อันนี้ห้องเรียนอันนี้ห้องเรียนกีตาร์นะฮะอ่า
กีตาร์อยู่ตรงนี้โอ้ยอิเล็กทริก
อันนี้อันนี้ละกีตาร์โอ้นี่ผมก็เคยใช้มาแล้ว อ่าเคยใช้มาแล้วอันนี้ <laughs> แต่ไม่รู้เหลือหรือเปล่าที่ใช้ที่เล่น อันนี้เป็นห้องเรียนกีตาร์นะครับเพื่อนนี่ ห้องเรียนกีตาร์เป็นเป็นเป็นแบ่งเป็นส่วนเป็นส่วนนะครับ อันนี้อเล็กอเล็กคืออเล็กถนัดกีตาร์กับร้องเพลงนะครับ อันนี้เป็นห้องรวม ปฏิบัติแสดงสดอันนี้เป็นห้องเรียนเปียโนคีย์บอร์ดนะครับโอ
คีย์บอร์ด แม่ดูนะดูป้ายข้างหน้าถ่ายป้ายด้วย
้ แอ อ๋อมีป้ายอยู่ห้องเรียนคีย์บอร์ดนะครับนี่
คีย์บอร์ด
ห้องเรียนคีย์บอร์ด มีห้อง
ห้องกลาง
โอ้ยน่าอยู่ น่าอยู่กว่าสมัยผมเรียนเลยอาจารย์
เอา
ผมเรียน
เขาก็ต้องพัฒนาบ้างดิ
เออตอนผมเรียนแบบ
นี่ห้องกลองนี่ห้องกลอง
เออนี่ห้องเรียนห้องเรียนกลองนะครับ
กลองไฟฟ้า
อ่าใช่ใครอยากมาเรียนนี่โหสุดยอดนะครับ
กลองไฟฟ้าต้องเสียบไฟมันถึงจะดัง
สารพัด <laughs> สารพัดช่างเรานะฮะเนี่ย นี่ก็
ดูดิ กลองไฟฟ้า
แยกเรียนเป็นเป็น เป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับเป็นตามความถนัดนะฮะนะ
แล้วก็มารวมวงเสร็จแล้วไปรวมวงห้องรวมวงแล้ว
ใช่ ครับก็คือการสอนของอาจารย์ก็คืออาจารย์จะสอนตั้งแต่เบื้องต้นพวกหลักการโน้ตสากลโน้ตเบื้องต้นอะไรต่างๆจังหวะจังหวะการขับร้องนะครับเสร็จแล้วก็ เพื่อนๆใครที่ถนัดอะไรก็จะไปแยกเรียน ตาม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 ที่ถนัดนะครับเสร็จแล้วก็มารวมวงกันเนี่ยนี่ห้องรวมวงเป็นห้องควบคุม mix ก็จะมีการ
ในห้องรวมวง
อ่า
เปิดไฟ
ห้อง control <coughs> อันนี้เป็นห้องกลองชุด
รวมวงนั่นแหละ
คีย์บอร์ดรวมวงอ๋ออีกรวมวงอีกอ๋อก็เท่าเท่ากับห้องซ้อมเลยนะอาจารย์ประมาณนั้น
สามแล้วรวมวงเสร็จแล้วก็มารวม
อ่า ประมาณห้องซ้อมห้องรวมวง นี่นะครับอ่าน้องๆเพื่อนๆที่อยากจะเรียนดนตรีนะครับกับท่านอาจารย์สมนึกอ่าวิทยาลัยสารพัดช่างอุดรธานีคือคาบเรียนจะมีสาม สาม สามแบบสาม สามช่วงนะครับก็คือภาคเช้า
เช้าบ่าย
ภาคบ่ายแล้วก็ภาคค่ำเช้าก็คือเก้าโมงเช้าถึงเที่ยง
ถึงเที่ยง
รอบบ่ายก็คือบ่ายโมง
บ่ายโมงถึงสี่โมงเย็น
ถึงสี่โมงเย็นแล้วก็รอบค่ำก็คือ
สี่โมงเย็นทุ่มหนึ่ง
สี่โมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มครับสามรอบครับใครที่ถนัดหรือว่าว่างช่วงไหนนะครับนะเสร็จจากภารกิจจาก งานหรือว่าทำงานกลางวันเสร็จนะครับอยากมาเรียนช่วงค่ำช่วงบ่ายช่วงเช้า
เอาไปเล่นเลย
ก็แล้วแต่ จะจะถนัดนะครับ
อันนี้เล่นตามถนัดก่อน อยากเล่นอะไร
<laughs> อันนี้ลูกศิษย์วันนี้มาคนแรกเลยเหมือนอาจารย์เนี่ย
ไม่ มันมีหลาย เขาเปิดไปแล้ววันนี้ก็มาสายไม่มีใครมายังไม่มีใคร
เออยังยังมีใครมา
มาสายวันนี้
เออ
บ่ายที่สามโมงครึ่งแล้ว
ก็คือก็ยังยังเหมือนเดิมไหมอาจารย์คือเวลาเราเราเรียนเสร็จรับรับใบประกาศรับอะไรที่ทางทางวิทยาลัยที่จัดงงจัดงานอะไรให้เด็ก
ส่วน
ยังเดี๋ยวนี้ยังยังยัง
ระยะหลังไม่ค่อยมี ไม่ค่อยจัด
เดี๋ยวนี้จัดไหมไม่ได้
จับแจกใบประกาศ
รับ
มีแต่ไปรับอยู่งานทะเบียนเลย
อ๋อ
ยกขึ้นยกขึ้น นี่ ยกขึ้นก็เลย
เดี๋ยวนี้ก็คือมอบใบประกาศเลยไม่ไม่ได้จัดกิจกรรมเหมือนเหมือนสมัยที่ผมเรียนใช่ไหม
เราไม่มี ใช่สมัยนี้ไม่มี
เออ ก็คือเรียนเสร็จก็คือถ้าสอบก็คือสอบตรงนี้เลย
สอบออกยูทูบเดี๋ยว
สอบรวมวง
นี่ยูทูบ
อะไรฮะ
ยูทูบ
อ๋อ
ช่อง
อ๋อนี่ช่อง YouTube ของละอ่าสารพัดช่างด้วยนะครับอ่าเดี๋ยว
แผนก แผนกดนตรีช่องยูทูบ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเพื่อนๆเดี๋ยว
นี่
เดี๋ยวแคปหน้าจอนะครับเดี๋ยวค่อยแคปหน้าจอ add ไลน์ช่อง YouTube ของวิทยาลัยสารพัดช่างอุดรธานี
ผลงานนักเรียนอยู่ในนั้นหมด
นะครับอ่าต่างๆผมก็ติดตามอยู่อาจารย์ก็เห็นอยู่เห็นเห็นอยู่เรื่อยอยู่ติดตามอยู่
เออ เจอช่อง
ครับอ่าช่อง YouTube ของสารพัดช่างแผนกดนตรีนะครับ
วิชาดนตรี
วิชาดนตรี เดี๋ยวถ้าวันหน้าวันหน้าเดี๋ยวอาจารย์สอนยังไงเดี๋ยวจะมาติดตามผลงานน้องอเล็กนะครับนะว่าเรียนกับท่านอาจารย์สมนึกแล้วเป็นไง ผมรับประกันนะฮะรับรองความรู้ ขึ้นมาอีกเยอะนะฮะนะ
เราเล่นเป็น
อ่ะ
เล่นเกาเล่นโชว์ผมจะได้รู้ว่า
เอาเล่นโชว์อาจารย์หน่อย เออจะดูพื้นฐาน
พื้นฐานเป็นยังไง
อ่า ให้อาจารย์ดูพื้นฐานหน่อย อ่าต้องปรับพื้นฐานนะฮะ
เล่นเพลงที่เราเล่นได้สักเพลง
วิทยาลัยสารพัดช่างกฎระเบียบการใช้ห้องดนตรีแต่งกายสุภาพเรียบร้อยห้ามนำอาหารเครื่องดื่มเข้ามารับประทานห้ามสูบบุหรี่นะครับซึ่งเป็นหลักการปฏิบัติของหลายๆที่ทั่วไปนะครับปฏิบัติเครื่องดนตรีด้วยความสุภาพไม่ส่งเสียงดังเกินไปห้ามนำเครื่องดนตรีออกนอกบริเวณห้องเรียนไม่รบกวนผู้อื่นขณะปฏิบัติเครื่องดนตรีเก็บเครื่องดนตรีให้เรียบร้อยช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดห้องเรียนนะครับปิดไฟถอดปลั๊ก กฎระเบียบ โอ้บรรยากาศน่าเรียนเลยอาจารย์ การการน่าเรียนเลยนะฮะแผนกดนตรีนะครับ อะไรสารพัดช่างอุดรธานี ก็ อยู่ติดติดกับ โรงเรียนบ้านหมักแข้งนะครับฝั่งโน้นนะครับ อาจารย์นะ ตอนนี้อาจารย์กำลังทดสอบฝีมือลูกศิษย์ใหม่นะครับก็คือ
เรา
มาถึงก็คือจับทดสอบเลยนะครับ
ทดสอบ
ต้องทดสอบเลยทดสอบระดับ
พื้นฐาน
พื้นฐานความสามารถก่อนนะครับ มีมีแค่ไหน
ไม่ต้องพูด
เออ เก็บเก็บเก็บความสามารถมาเท่าไหร่นะครับ
ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องยาก
มาจากเวียงจันทน์น้องอเล็กหลานชายนะครับเนี่ย ก็ มาศึกษาหาความรู้นะครับ ที่ไทยที่อุดรก็ถือว่า ใกล้นะครับสะดวกสบายนะฮะนะอุดร ครับเวียงจันทน์แป๊บเดียวนะครับนะเดินทาง
เรียน สองเดือนครึ่ง เกาเกาได้ไหม
เรามันมีบางเพลงครับ
นะ ลองเกาสักเพลง อันนั้นสโลว์สโลว์ วันนี้นะครับ ทักษะนิ้วยังไม่คล่อง
เออครับเอออ่า
เกายังไม่ได้ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจัดระเบียบนิ้ว
เออเดี๋ยวอาจารย์จัดการให้นะฮะ
ส่วนโน้ตเดี๋ยวตามโน้ตโน้ตไม่ยากหรอก ให้เป็นก่อนให้ให้จับสั่งนิ้วสั่งระเบียบนิ้วให้ได้ก่อน นิ้วเกานิ้วดีดเอาอันนี้เป็นคลาสสิกเราจะเล่นแบบ folk song แบบคลาสสิกก่อน เราจะส่วนไฟฟ้าจะไม่เน้น
อืมอันนี้เน้นเน้นคลาสสิกใช่ไหมเหมือนเหมือนเดิมใช่ไหมอาจารย์เน้นกีตาร์
ไฟฟ้า เหมือนกับ folk song
folk folk song ครับคลาสสิก
อ่ามันไปเล่นคนเดียว
อ่าครับ
มันไปเล่น folk song คนเดียวมันใช้พื้นฐานคลาสสิก
ครับ
แล้วก็ฝึกร้องใส่
จะลอง เพลง
ร้องถูกคีย์ไหมไหนร้องสักเพลง
ร้องไม่เป็นร้องไม่เป็น
<laughs> นักดนตรีน่าจะร้องถูกคีย์แล้ว
<laughs> ยังไม่รู้ผมผมยังไม่เคยเห็นเล่นเลยอาจารย์ยัง
เอาเอาเพลงเอาเพลงที่ถนัดสักเพลงดิ
ยังไม่เคย เออ
ถ้าไม่ถูกคีย์ต้องฝึกร้องอีก
ใช่
เออมันมีทั้งร้องทั้งเล่นไงเล่นคนเดียว
ใช่ ครับ
ให้ตรงคีย์ด้วย
เดี๋ยวท่านอาจารย์สมนึกจัดการเองนะครับ ลองจบออกไปได้แน่นอนนะ
เอออย่างน้อยก็ได้ พื้นฐาน
ใช่ครับ
อย่างน้อยสิบห้าปี
ได้รู้ได้ได้รู้โน้ตรู้
รู้โน้ต
หลักการโน้ตจังหวะนะครับ อาจารย์ก็จะสอนครบหมดเลยนะครับตั้งแต่เบื้องต้นมาเลย
ไฟประมาณเนี่ยแสดงว่าไฟมาแล้ว
อาจารย์เดี๋ยวผมขอตัวลาก่อนนะครับอาจารย์ครับฝากหลานด้วยนะครับฝากลูกศิษย์หน่อยครับผมเดี๋ยวเขากลับเองหรอกตอนตอนเลิกเดี๋ยวมีรถมารับอยู่ นั่งนั่งแก๊บกลับนะนะ สรุปนะครับเพื่อนๆ คนลาวมาเรียนที่ไทยเรียนสารพัดช่างหลักสูตรระยะสั้นสามเดือนเรียนได้นะครับ แค่มีหลักฐานก็คือพาสปอร์ต สำเนาบัตรนะฮะ ประชาชนนะครับ สองอย่างนะครับแค่นั้นเองแล้วก็ เงินค่าบำรุงการศึกษา ซึ่งคนลาวจะ เสียค่าบำรุงการศึกษาอาจจะสูงกว่าคนไทยนะครับ สาม สามเท่าหรือเปล่าประมาณนี้ก็คือคนไทยจะคิดชั่วโมงละ สองบาทหรือเปล่าสองบาทหรือสามบาทสองบาทสามบาทครับส่วนคนลาวจะคิดที่ อ่า สามสิบบาท ชั่วโมงละสามสิบบาท นะฮะ ก็ค่าใช้จ่ายส่วนน้องอเล็กก็ก็เฉลี่ยแล้วจะตกอยู่ที่ สี่พัน สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ของคนลาวหนึ่ง หนึ่งคอร์สนะครับหนึ่งคอร์สคือสามเดือน ก็คือหลักสูตรระยะสั้นนี้ก็คือจบมาก็คือได้ใบประกาศนะครับได้ใบประกาศ ไม่ใช่วุฒิทางการศึกษานะครับเป็นแค่ใบประกาศรับรองผ่านการเรียนหลักสูตรระยะสั้น ก็แล้วก็ได้ความรู้นะฮะ ส่วนที่วิทยาลัยสารพัดช่างก็มีหลายแผนกนะครับมีก็มีทั้งดนตรีตัดผมฝั่งนี้นะครับตัดผมก็มี มีช่างเสริมสวยช่างนวดช่างเสื้อผ้าสตรี โอ้เยอะนะครับเมื่อกี้ช่างศิลป์ช่างอะไรมีหลายอย่างนะครับนะ ก็สำหรับ พี่น้อง ทางลาวทางเวียงจันทร์ อยากมาเรียนก็ ลองมาหาความรู้กันได้นะครับมาติดต่อได้เลยที่วิทยาลัยสารพัดช่างอุดรธานีแต่ตอนนี้ก็คือเปิดเทอมแล้วนะครับ ก็ต้องรออีก สามเดือนให้จบจบจบคอร์สแรกนะครับ จบคอร์สแรกของของของ คอร์สนี้ก่อนนะฮะก็รออีกสามเดือนครับ <coughs> ก็จะเป็นคอร์สต่อไป ซึ่งในแต่ละแต่แต่ละแผนกก็จะแบ่งการเรียนออกเป็นสามช่วงนะครับก็คือช่วงเช้าก็คือเก้าโมงถึงเที่ยงนะครับ ก็แล้วก็ช่วงบ่าย ช่วงเย็นก็คือสี่โมงเย็นก็คือช่วงละสามชั่วโมงนะครับเรียนสามชั่วโมงก็แล้วแต่ใครจะเลือกนะครับว่ามีเวลาว่างช่วงไหนนะอยากจะเรียนช่วงไหน นะครับ ก็วันนี้ผมก็พาน้องอเล็กนะครับก็เป็นหลานนะครับเป็นลูกพี่ชายที่ที่เคารพนะครับไม่ใช่ญาติไม่ใช่ลูกพี่ชายแท้ๆนะครับเป็น เป็นพี่ชายที่รู้จักกันมา ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วนะครับ ซึ่งแต่ก่อนผมก็ไปเล่นดนตรีที่ลาวก็ไปเล่นที่ร้าน ร้านพ่อเขานะฮะก็รู้จักกันนะครับทีนี้ก็ จนลูกโตแล้วทีนี้ก็มาฝาก ดูแลให้เรียนนะครับนะ สำหรับน้องอเล็ก ก็ยังไงก็ เดี๋ยวยังไงผมจะ พามาติดตามแล้วก็มาอัปเดต การเรียนของน้องอีกทีหนึ่งมาดูบรรยากาศการเรียนอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้เพิ่งมาสมัครสมัครเสร็จก็เข้าเรียนเลยนะครับเป็นวันแรกจริงๆเข้าเรียนไปตั้งแต่วันที่เจ็ดแล้วนะครับเรียนไปตั้งแต่ที่เจ็ดพอดีวันที่เจ็ด แปด เก้าวันที่สิบก็เป็นวันหยุดนะฮะวันนี้ก็เลยมาสมัครวันที่สิบสาม สิบสามพฤษภานะซึ่งก็เพิ่งเรียนไปแค่สองวันนะครับก็ยังทันนะครับนะ แต่อาจารย์ก็จะสอนตามๆกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ ทริปหน้านะครับเดี๋ยวจะพาตามมาดู การเรียนของน้องอเล็กอีกทีหนึ่งนะครับกับช่องเลาะไปทั่ว By ตุ๋งน้ำโสมนะครับขอบคุณครับ